สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ TH-325 ครับ วันนี้กะจะไม่ได้อัดวิดีโอหรอกครับผม แต่เผอิญครับ เปิดเซิร์ฟวันแรกครับผม ก็ไม่ได้เจอมานานแล้วนะครับ เศรษฐี ผมจะทำยังไงให้เพื่อนๆคิดว่าวันนี้เป็นวันแรก อย่างไม่มีข้อโต้แย้งนะครับ ก็คือนี่ครับ ภารกิจ ชมพูใช่ไหม ชมพูอ่ะ มันจะได้ตอนเปิดเซิร์ฟวันที่2แต่มันต้องรอ25ชั่วโมง ตอนนี้เวลา3ทุ่ม ใช่ไหมครับ5ทุ่มพรุ่งนี้ถึงจะได้รับ แปลว่าวันนี้คือเปิดเซิร์ฟวันแรก ถูกต้องไหมครับ แล้วคุณดูนี่ B2ST ครับ เห็นอะไรไหมฮะ VP5 ตั้งแต่วันแรกครับ นี่เซิร์ฟ TH นะ ขอเตือนภัยนะครับ ระดับภัยพิบัติ อยู่เซิร์ฟนี้แล้วนะครับ เซิร์ฟ324 323 322 321 ต่อไปนะครับ แล้วก็ ลงมาอีก 326 327 328 329 ระวังตัวไว้ครับ เพราะว่าภัยพิบัติ ระดับสุลต่าน อยู่ที่นี่แล้วครับ วันนี้น่าจะกดไปประมาณ 30,000 กว่าตำลึงอ่ะ เพราะว่า จาก V4 ไป V5 เนี่ยมันประมาณ 30,000 กว่าตำลึงนะครับ เกือบ 40,000 ตำลึงอ่ะ ไม่เชื่อว่าสุลต่านขนาดไหนก็ดูวันแรกครับ ฟูๆกันไปครับ ศาสตราเทพ ดรอป วิชาฝนโบยบิน อันนี้น่าจะได้ฟรี นะครับ แหวน2ดาว ต่างหู2ดาว มันน่าจะได้หมีแล้วด้วย มันน่าจะได้หมีแล้ว ไอเนี่ยเหมือนจะเป็นเวียดนามนะครับ วันนี้เวียดนามเล่นเยอะมาก เรามาดูมันสุ่มดิ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอก แล้วดู BST ฟาดคนเดียวอะต่างหู1แล้วนะ ต่างหู2ต่างหู2แล้วนะ แหวน1ทวนท้องฟ้าดวงดาวสะเทือนพิภพ อีก1ทวนตัดทองตัดวิญญาณ แล้วก็หีบไม้เก่า ต่างหูอีก คือได้แหวน2ต่างหู2แล้วผมคิดว่าคนเนี้ยเขา มีแหวนกับต่างหูเกินมาชิ้นหนึ่งด้วย เพราะว่าคิดว่าเขาเติมขนาดเนี้ยเขาต้องเติมไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว เนี่ยเขาต้องเลือกได้1อันอยู่แล้ว ซึ่งตอนเนี้ย แหวนกับตังหูเขาอะเกินมา1อันแต่ไม่รู้เป็นอันไหน เพราะว่าแค่ตรงเนี้ยเขาก็ได้อย่างละ2แล้ว แถมเขาได้ของฟรีตรงนั้นมาอีกแสดงว่าเขาต้องเกิน1อัน แต่งงานหรือยัง ยังไม่แต่งงานด้วย พลัง1ล้านไม่ใส่นก5เกียรติทั้งตัว วันแรกพลังล้านเกือบ1.2 ล้านไม่ใส่นก วันแรกนะเพื่อนๆเขาในเซิร์ฟเขาเท่าไหร่กัน ใส่นกแล้วยัง47อันนี้ก็คือหัวกิว YG ตอนเนี้ย ในเซิร์ฟเนี้ยมันมีอยู่2กิว โซกับ YG ซึ่งประมุข ที่ว่า VIP 5เนี่ยพลังเกือบ1.2 ล้านไม่ใส่นกใส่นกประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้าน วันแรกนะ กับ YG ใส่นก อาตีผมให้500,000เลย ห่างกันประมาณ700,000บวกพลัง ขนาดวันแรกเองขนาดนี้ ก็เซิร์ฟที่อยู่ล่างจากเนี้ย ใครที่เห็นวิดีโอเนี้ยมาเล่นเซิร์ฟนี้ด่วนนะครับเพราะว่ามีคนแบก แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟนี้มันเต็มปุ๊บคุณไปเล่น324 32 326 37 38อ่ะเดี๋ยวได้รวมเซิร์ฟกับไอ้นี่แน่ ถ้าเกิดว่าได้หวดกันเนี่ยก็คือ ไม่ไหวครับเนี่ยเห็นปะ B2S ไป V ส้มแล้ว เรากดดันเวลของวันพรุ่งนี้ต่อเลยนะอีก3รอบทวี4ก็คือ เตือนภัยครับภัยพิบัติอยู่ที่นี่ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ บทถัดไป แล้วก็สิ้นปีนี้เรามีนัดกันนะครับ ก็เข้าไปโหวตกันได้ครับที่ชุมชนของช่องผมนะครับ แล้วก็ มาโหวตกันได้ครับว่าอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะครับ ก็ ผมก็มีตัวที่เล็งไว้แล้วครับแต่ก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมเล่นตัวอะไรนะครับ โอเคครับไปแค่นี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปเตือนภัยนะครับเพื่อนๆทุกคน โอเคครับ